ทำไมไปทำอะไรหางเปียก ไปทำอะไรมา พูดมา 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 ไปทำอะไรมา หางเปียกหมดเลย หืม พูดมา ว่ายังทำว่ายังทำตาใส หืม ไม่ต้องมอง มองกล้องทำไม มีความผิดเนี่ย เด็กมีความผิด เด็กมีความผิด ทำความผิดมาเนี่ย มาทำหางสั่นกระดุกกระดิกอีก ดื้อนะ หืม ถามก็ตอบมั่ง ตอบ ไม่ต้องทำเป็นตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ ยังไง หืม ไม่ต้องมาถีบขา ไม่เอา ไม่ต้องเลย อยู่นิ่งๆไม่เอา อยู่นิ่งๆ กับบริเวณ ทำเป็น ทำเป็นเศร้า อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ นิ่งๆ โอ้โห พูดฟังไหมเนี่ย ฟังบ้าง ไม่ต้องเลย โอ้โห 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 โอ้โห